วันนี้พี่ Jumjim จะทำกล้วยเชื่อมกัน นี่ค่ะ กล้วยสุกหามๆนะคะ แต่ไม่ได้ทำทั้งหวีทำแค่นิดหน่อย ตอนนี้พี่ Jumjim ก็เอาน้ำตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ กะพอประมาณนะคะ ก็จะตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็น้ำตาลละลายหมด เคี่ยวจนให้มันเป็นแบบเหนียวหนืดสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยใส่กล้วยจ้ะ ให้เดือดเลยจ้ะ พี่ Jumjim ปอกกล้วยเสร็จก็จะใส่เลยนะคะ เพราะว่าจะได้เหนียวเหนียวตอนนี้เดือดมากแล้ว แล้วก็ใส่เลยจ้า นี่ทำแค่พอกิน นี่ใส่ไปก่อนเลย ตอนนี้พี่ Jumjim ก็ใส่กล้วยเยอะขึ้นนะคะ ใส่หลายลูกแล้วค่ะ นี่ก็ให้มันเดือดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนสุกแล้วก็เหนียวจ้ะ แล้วเราค่อยตักออกนะคะ ตักใส่จาน นี่สีสันสวยงามประมาณนี้แหละ กินอร่อยมาก อันนี้ก็ยังมีอีก2ใบ อีก1ใบนั้นพี่ Jumjim เพิ่งใส่2ใบนี้เดี๋ยวรอให้เหนียวแน่นก่อนนะคะ นี่น่าทานใช่ไหม น่าทานมาก สีสัน เดี๋ยวพี่ Jumjim ขอลองชิมหน่อยสักลูกนึง เอาลูกนี้แหละนะคะ นี่ง่ายๆ พี่ Jumjim ไม่มีน้ำกะทิ ก็จะใช้น้ำกะทิของอัมพวานี้เลยจ้ะ ราดเลยจ้ะ ใช้น้ำกะทิขวดเลย นี่น่าอร่อย ลองชิมกัน ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนอร่อย เหนียวนุ่มหอม